เซี่ยงไฮ้วันเดย์ค่ะ
เลยอะ
รอดไม่รอดไม่รู้
Daddy said, stay away from Juliet, and I was
ก็เดินออกมาจาก metro แล้วเรากำลังจะขึ้นไปกันที่สถานีรถไฟข้างบนตรวจกันเข้ามาแล้วก็คือตรงนู้นเห็นไหมอ่ะเล็กๆตรงนั้น
หัวเธอตรงกลาง ตอนเจ็ดโมงห้าสิบสองตอนนี้เจ็ดโมงสี่สิบ
บนตอนนี้เรากำลังจะเดินไปขึ้น metro วันนี้แผนวันนี้ก็คือหนึ่งแผนมันคือซื้อบัตร one day pass แล้วเดินมาประมาณสี่สิบถึง ถึงจะหนึ่งชั่วโมงแล้ว
ยังไม่ได้อะไรกินเลย
ยังไม่ได้กินอะไรเลย คือเดินมาจากเมื่อกี้ที่บ่นอะแค่แบบว่าไม่ถึงร้อยเมตรอะนี่ทุกคนคือแบบเซี่ยงไฮ้มันขึ้นชื่อเรื่องปูขนด้วยนะแต่คือข้าวของเรานะยามเช้าและตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ช็อปดิสนีย์ทุกคนน่ารักมากคือมันอยู่ใกล้ๆเลยนะ
จุยชีเลียนกว่า
หูช้าง